สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ ระหว่างทางครับ เจอรถพ่วงครับบรรทุกทรายนะ โอ้ อัดเต็มกองเลยครับ จนพูนเนาะจนล้น เพื่อนๆคิดว่ากี่ตันครับเนี่ย ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเนี่ย รถพ่วงครับ แบกเต็มกล่องเลยจนล้นครับนู่นครับ ดูครับ กี่ตันครับนี่ เฉพาะลูกนี่ถึง 30 ตันไหมครับนี่ โอ้ ตัวลูกนะครับนี่ จนล้นเนาะ รถพ่วง โอ้เป็นกึ่งพ่วงครับกึ่งพ่วง โอ้ รถกึ่งพ่วงครับกี่ตันครับพี่น้องถึง50ไหมครับ ขี่ตามเลยครับนี่ กระบะ3มิตรนะ ใส่เยอะมากครับกึ่งพ่วงคันนี้ วิ่งเร็วด้วยครับ ช่วงล่างน่าจะดีนะ โอ้ ทรายปลิวเลยครับไม่คุ้มเลยด้วยนี่ ไม่คุ้มค่าด้วยครับ ประมาณ80นะครับนี่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วครับ รถหนักก็ยังวิ่งเร็วแบบสบายเลย หัวลากครับ เป็นรถกึ่งพ่วง ขับเร็วใช้ได้เลยครับ น่าจะเป็นฮีโน่นะ ดูจาก บังลมล้อหน้า มันจะนูนๆหน่อย <laughs> โอ้สายปิว แบบนี้นี่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แบบถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่โอ้ ขับตามหลังไม่ได้เลยนะครับนี่ ทรายเข้าตาแน่นอนเลย เดี๋ยวขี่ไปใกล้ๆหน่อย หนักครับหนัก กี่ตันครับพี่น้อง ถึง50ไหมครับ ไม่น่าจะถึงหรือว่าจะถึงไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้ก็เป็นช่วง โคกกล่องบึงกาฬนะครับถนนเส้นนี้ก็รถบรรทุกทรายเยอะหน่อย นะครับ ใครที่ขับไปขับมาก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ แถวโคกกล่องเนี่ย ท่าทรายเยอะครับ บึงกาฬเนี่ย เป็นจังหวัดที่ติดแม่น้ำโขงครับ กึ่งพ่วงเพลาหลังน่าจะ2เพลา2คานครับ2คาน18ล้อนะ ใช่หรือเปล่า2หรือ3ไม่แน่ใจครับ ผมต้องแซงนะถึงจะเห็น โอ้ ทรายเต็มรถผมแล้วครับนี่ <laughs> ดูครับพี่น้อง ขับตามครับ ชอบดูครับชอบดูรถวิ่งเวลารถบรรทุกวิ่งครับเนี่ย มันจะ คนชอบเนาะ ต้องขออนุญาต เจ้าของรถด้วยนะครับ <laughs> ถ่ายไว้ดูครับเพื่อคนชอบครับ บ่าวบอมคนมักรถครับสมชื่อครับ โอ้ ปิดคุมหน่อยนะทีหลังลูกพี่ นี่ครับรถขับตามหลังนี่โอ้ ดูครับหนึ่งมันปลิวออกจากรถครับทรายนะนู่นครับ เข้าโค้งแล้วครับนี่ ก่อนถึงศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับโค้งนี้ บ้าน ท่าไคร้นะครับ โอ้เป็น18ล้อ10 11 2บวก4 2ข้างเป็น8 18ล้อ โอ้ขับเร็วแต่ว่า ขับเร็วมากครับ โอ้ทรายหล่น โอ้ ต้องจากกันแค่นี้แหละครับ ผมต้องแวะไปทำงานก่อนเป็นฮีโน่ครับฮีโน่ ก็จะเป็น FM 1A หรือเปล่า ไปแล้วครับ โอ้อัดเต็มกล่องเลย โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ่าวบอมคนมักรถครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ